ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัยด้วยเสียงก้าว เจริญธรรมญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ พระอาจารย์กับพระหลานชายก็ได้ทำวัดสวดมนต์ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะแสดงพระธรรมเทศนาในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องประโยชน์ ที่เกิดกับการถือโภคทรัพย์ พระพุทธเจ้าแสดงเอาไว้มีสี่อย่าง นะการที่เราแสวงหาทรัพย์มาได้นั้น นะ ก็ จะต้องเอามาทำประโยชน์อยู่แล้ว ทีนี้ใครจะรู้บ้างว่าประโยชน์ ที่แท้จริงประโยชน์ที่ก่อให้เกิดความสุข ความเจริญแต่ตัวเราเองนั้น มันมีอะไรบ้าง ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ดังต่อไปนี้ประโยชน์ข้อที่หนึ่ง นะเมื่อเรามีทรัพย์แล้วเนี่ย นะต้องเอาทรัพย์นั้นมาเลี้ยงตัวเลี้ยงมารดาบิดาบุตรภรรยาบ่าวไพร่ให้เป็นสุข นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแบ่งทรัพย์ นะออกมาเป็นส่วนๆเลี้ยงตัวเองบ้าง แล้วก็เลี้ยงมารดาบิดาผู้ให้กำเนิดเกิดมานะจนกว่าเราจะได้เติบโตมานี้ท่านก็ได้เลี้ยงเรามามากมายมหาศาลหาประมาณไม่ได้อยู่แล้ว เลี้ยงบุตรภรรยานะที่เรามีอยู่บ่าวไพร่ นะให้เกิดความสุข ข้อที่สองเลี้ยงเพื่อนฝูงให้เป็นสุขนะก็เลี้ยงเพื่อนฝูงตามสมควร แก่โอกาสและเวลาและสถานะอย่าให้มากไปอย่าให้น้อยไป นะตามวาระโอกาส ข้อที่สามบำบัดอันตรายที่เกิดแต่เหตุต่างๆนะบางทีอันตรายที่เกิดจากอุบัติเหตุอุบัติภัยที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็ดีมารดาบิดาบุตรภรรยาก็ดี มันจะต้องใช้เงินไปรักษาบางที หกล้มหกลุกหรือว่ารถชนรถเฉี่ยวรถคว่ำ เราก็ต้องใช้เงินรักษาทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีเงิน เอาไว้เป็นทุน support ไว้ก้อนหนึ่งเพื่อที่จะเอาไว้เตรียมวาระแห่งการฉุกเฉินของเรา นะ ข้อที่ สี่ทำพลีห้า คือ ญาติพลีสงเคราะห์ญาติ อติถิพีสงต้องรับแขก บุพพเปตพีทำบุญอุทิศให้ผู้ตายราชพีถวายเป็นของหลวงมีการเสียภาษีเป็นต้นเทวตาพีทำบุญอุทิศให้เทวดา บริจาคทานในสมณพราหมณ์ผู้ประพฤติชอบ นะนี่คือ สิ่งที่เราควรจะกระทำเมื่อเรานั้น มีทรัพย์ เราจะสร้างทรัพย์ให้เกิดประโยชน์เกิดขึ้นเราจะต้องแบ่งเงินออกเป็นส่วนๆสมมุติว่า เรามีรายได้ เดือนหนึ่งสามหมื่น นะเราจะ แบ่ง ออกเป็นอะไรบ้าง นะ เราก็ต้องพิจารณาดูว่าค่าใช้จ่ายมีอะไร รายเก็บมีเท่าไหร่รายเหลือเป็นเท่าไหร่และจะต้องเก็บไว้ลงทุนเท่าไหร่ นะเลี้ยงดูมารดาบิดาเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้น ทางที่ดีก็คือเราต้องมีบัญชีครัวเรือน นะการมีบัญชีครัวเรือนเนี่ยมันจะวิเคราะห์วิจัยได้ว่า demand กับ supply รายรับกับรายจ่ายในครัวเรือนของเรานั้น มันอยู่ที่เท่าไหร่ และบวกลบคูณหารแล้วมันติดลบหรือว่ามันมีคงเหลือคงคลังอยู่เท่าไหร่ มันจะทำให้เรานั้น มีฐานะที่มั่นคงไม่ขัดสน และไม่เป็นหนี้เขา การที่เรามีเงินนอกเหนือจากการที่เราจะเลี้ยงดูมารดาบุตรธิดาบ่าวไพร่เพื่อนฝูงหรือว่าแบ่งทำบุญแล้ว อีกส่วนหนึ่ง เป็นที่สำคัญเลยคือจะต้องเก็บไว้ ลงทุน ในการประกอบการค้า เขาบอกว่าการที่ เก็บเงินไว้ในธนาคารนั้น เงินมัน ไม่งอกที่จะทำให้เรารวยได้ เพราะว่า มันไม่สามารถที่จะสู้กับเงินเฟ้อได้ นะอย่างดอกเบี้ย อยู่ที่ห้าสิบตังค์ นะร้อยละห้าสิบต่อปีอย่างเงี้ยนะเงินเฟ้อไปร้อยละสามบาทสามบาทกว่า นะปีหนึ่งนะหมูขึ้นเท่าไหร่นั่นแหละ นะ แก๊สขึ้นเท่าไหร่ เพราะนั้น มันไม่สามารถที่จะไป เอาดอกเบี้ยธนาคารมาเพื่อที่จะ support รายจ่ายของเรา นะหรือว่า ไอสิ่งที่เราจะต้องเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราได้ เพราะฉะนั้นมีอยู่ทางเดียวก็คือ แบ่งเงิน สักประมาณ ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดออกมาเพื่อที่จะมารวบรวมเอาไว้ในการลงทุน ในการลงทุนที่จะทำให้เงินนั้นมันมางอกเงยขึ้นมาอีกเมื่อเงินนั้นมันงอกเงยขึ้นมาอีกเราก็ตัดเงินตรงนั้นมาลงทุนอีกมาแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายมาแบ่งเป็นเงินเก็บอีกมันจะเอาเงินต่อเงินเงินต่อเงินไปเรื่อยๆดังนั้นแล้ว เราจะไปลงทุน อะไรที่ มันเหมาะสมแก่เงินของเรา สมมติว่าเราเก็บเงินไว้ลงทุนเดือนละห้าพัน นะ เราก็ เอาเงินตรงนั้นมาเก็บรวบรวมไว้นะสักหกเดือน นะเราก็สามารถที่จะเอามาลงทุนนะสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดออกมาก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่าเทส นะหรือว่า ทดลอง เพื่อที่จะมีเงิน support ในกิจการนั้นๆไม่ให้มันเสียสภาพคล่อง และ การที่เราจะลงทุนอะไรก็ตามเราจะต้องลงทุนในความรู้ก่อน ลงทุนในความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ไม่ว่าเราจะลงทุนอะไรก็ตามจะต้องศึกษาในแนวทางนั้นก่อนแต่ ไม่ใช่ว่าจะไปศึกษาจนทะลุปุโป่งศึกษาไปพอสมควรแล้วก็ลงมือทำ ลงมือทำ เราก็จะได้รู้พอรู้แล้วก็จะได้พัฒนาแก้ไข ลงทุนครั้งแรกเนี่ยยังไงมันก็ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีเงิน support ในการที่จะ support แห่งความเสียหายหรือว่าต่อเติมในสิ่งที่มันขาดหายไป เพราะฉะนั้นแล้ว เรา จะต้อง นะใช้จ่ายเงินของเราที่หามาได้นั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด ดังที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ เพราะนั้นการที่ เรามีเงิน เราอย่าลืมพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของเรานะเพราะว่าความกตัญญูกตเวทิตาคุณนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดีและเป็นมงคลอันสูงสุดผู้ใดเลี้ยงพ่อแม่ผู้นั้นย่อมมีความเจริญอันสูงสุดจะทำให้เราประกอบสัมมาอาชีพอย่างเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ในไม่ช้าก็เร็วอันนี้เป็นเรื่องที่จริงๆ สามารถที่จะเอาไปปฏิบัติและสามารถที่จะพิสูจน์ได้นะก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาจงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัยนำส่งให้เราท่านทั้งหลายบริบูรณ์ไปด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ขอให้มีสติปัญญาเป็นเลิศเกิดมาพบพระรัตนตรัยปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าไปจนกว่าจะถึงซึ่งมรรคผลนิพพานขอเจริญธรรมประพจน์วิสัย สาธุขอฝากรายการส่องพระส่องธรรมนำสุข ในช่อง YouTube ร้อยแปดสาระประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ